12 พฤศจิกาช่อง ป.ปลา มาขายเหรียญ EP ที่ 271 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผม ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญพบกันวันนี้เป็นวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2566 EP ที่ 271 เดินทางกันมาไกลท่านผู้ชมฮะที่บอกว่าเดินทางมาไกลนั้น ป.ปลาฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมฮะทำให้ ป.ปลาได้เดินลุดหน้าเดินหน้ามาอย่าง ถึงแม้ว่าจะติดติดขัดขัดจะทุลักทุเลกันมาบ้างนะก็พบเจอกับปัญหากันบ้างท่านผู้ชมฮะเล็กน้อยก็แต่ยังไงก็ยังมีนักสะสมไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญหรือผู้ขายเหรียญผู้เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงให้กำลังแรงใจช่องของ ป.ปลามาตลอดฮะ ป.ปลาไม่มีอะไรนอกเหนือจากคำว่าขอบคุณครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญช่องของ ป.ปลานั้นนำมาแบ่งปัน เนาะเดี๋ยว ป.ปลาเริ่มเลยดีกว่าฮะเหรียญเรานั้นไม่เยอะแต่ต้องบรรยาย <laughs> แต่เราต้องบรรยายใช่ไหมโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่า พอดีจบแป๊บนึงเนี่ยจบรายการเนี่ย ป.ปลาจะติดธุระอยู่นิดนึงงั้น ป.ปลาขอเริ่มรายการเลยนะฮะใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจรีคลิปกลับไปดูใครดูแล้วยังไม่เข้าใจอีกฮะรีให้หลายๆรอบฮะเป็นร้อยๆรอบเลยหากร้อยรอบไม่เข้าใจคุยกับแอดมินเลยซื้อขายสายตรงท่านผู้ชมฮะแอดไลน์ ฮะท่านผู้ชมก็คือ 0927928232 นะไลน์นี้ไลน์เดียวสำหรับซื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะ ป.ปลาแจ้งให้ทราบแล้วเนาะลายนี้ลายเดียวเพราะว่าลายเดิม RPA อะไรนะ119922 นั้นเราได้ยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราเจอปัญหาฉะนั้นใครที่จะซื้อเหรียญและขายเหรียญก็สำหรับซื้อเหรียญดีกว่าเนาะสำหรับซื้อเหรียญก็ ID Line 0927928232อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว ป.ปลาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าด้านบนสุดจำกันได้ไหมเหรียญละ3บาทเท่านั้นเอง1บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2520อ่ะสภาพ ผ่านการใช้งานแต่สวยงามเลยแหละผ่านการใช้งานแต่สวยงามฮะท่านผู้ชมฮะไม่รู้เมื่อไหร่ว่าสภาพนี้จะได้เข้ามาโอเคเนาะเดิมๆฮะเหรียญละ3บาทที่จริง 4-5 บาทยังได้เลยเนี่ยให้ ป.ปลาก็ได้นะใครจะซื้อ 4-5 บาท ป.ปลาเอาหมดเลยนะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะเหรียญละ3บาทหลังจากนั้น เรามาดูเหรียญสภาพใหม่สวยงามท่านผู้ชมฮะยังสดใสอยู่ฮะก็เป็นหลังวัด นั้นมี หลังวัดไหมเอ่ยท่านผู้ชมมีหลังวัดไหมอ๋อหลังวัดอยู่แถวนี้ท่านผู้ชมฮะสองแถวบนนั้นก็เป็นเหรียญท่านผู้ชมเปรียบเทียบเอานะฮะอ่ะเป็นเหรียญ1บาทเรือหงส์ปี20เท่ากันนะเหมือนกันแต่ว่าสภาพแตกต่างกันตรงนี้ก็มีกันอยู่2แถวฮะน่าจะเป็น2แถวสุดท้ายถ้าหากเหรียญไม่เข้ามาวันนี้อีกก็ท่านผู้ชมมาพูดง่ายๆเลยเอา2แถวสุดท้ายเหรียญละ12บาทนะถ้าน้ำทองจับกันเต็มผิวไฟกันบ้างเจอแน่เหรียญละ 20 25โอเคเนาะอ่ะสวยงามท่านผู้ชมมาสดใสอยู่ใครอยากได้ฮะเนี่ยอ่ะเหรียญละ12 บาทเท่านั้นเองนะโอเคไหมหากันไม่ง่ายนักนะปาปายังหาไม่ง่ายเลยอ่ะหลังจากนั้นมาดูหลังวัดท่านผู้ชมฮะ หลังวัดก็ให้ไปเท่ากันเลย12 บาทเช่นเดียวกันท่านผู้ชมดูสภาพให้ขึ้นใจนะฮะดูสภาพให้เข้าใจซะก่อนนะโอเคเนาะเหรียญละ12 บาททั้ง3แถวเลยนะดูสภาพให้เราพอใจฮะนะให้คุ้มค่ากับการ <laughs> จ่ายเงินช่องของปาปาโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะก็สภาพระดับนี้ถือว่าซื้อไปเนี่ยก็ไม่แพงเลย10 กว่าบาทเนาะ10 กว่าบาทต้นๆเท่านั้นเองหลังจากนั้นเราลงมาดูหลังวัดแล้วท่านผู้ชมฮะนะผ่านการใช้งานเอาก็เหรียญละ3 บาทฮะแต่เขาแยกกันอยู่เขาไม่ถูกกันครับวันนี้ <laughs> เขาเลยแยกกันอยู่1 บาทหลังวัดท่านผู้ชมมาผ่านการใช้งานนะก็เหรียญละ3 บาทเหรียญละ3 บาทเรามีกันไม่มากเนาะหลังจากนั้นนะท่านผู้ชมฮะในเป็นเหรียญ5 บาทที่ลึกที่ มีขนาดเล็กใช่ไหมปกติจะขนาดใหญ่ขนาดเล็กเดี๋ยวป้าปาบอกแอดมินแล้วถ้าเหรียญรุ่นนี้เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้รับความนิยมก็แทบจะไม่มีชื่อเสียงแต่เขาก็เป็นเหรียญที่ระลึกนั่นแหละก็คือหมายความว่าถ้านักสะสมเขาส่งมาเนี่ยนะ นักสะสมเขาส่งมาไม่ผ่านการใช้งานก็ราคาไม่สูงนะเพราะป้าปาจะตัดออกในขายในราคาไม่สูงนะก็ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ ท่านผู้ชมฮะเนี่ยด้านหน้าแบบนี้รู้สึกจะเป็นการแข่งขันกีฬาอะไรนะเอเชียนเกมเชียงใหม่หรือสักประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะใครอยากได้ฮะเหรียญละ15 บาทนะ เมื่อวานนี้ป้าปาขาย20 บาทไม่ออกบอกตรงๆเลยนะนั่นคือจะส่งผลไป ป้าปารับซื้อเข้าจะถูกมากเลยท่านผู้ชมฮะวาระนี้นะเพราะเขาเหรียญมาเยอะแต่บังเอิญฮะเหรียญเขาไม่ได้รับความนิยมเหมือนวาระอื่นๆนึกออกไหมฮะป้าปาขายให้ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะเหรียญละ15 บาทไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เหรียญนี้เขาไม่ติดโผจริงๆท่านผู้ชมฮะป้าปาไม่ได้โกหกนะโอเคเนาะเหรียญละ15 บาทหลังจากนั้นเรามีคุดอยู่ท่านผู้ชมฮะเหลือกันไม่กี่เหรียญปี20ฮะเอาก็ผ่านการใช้งานแบบนี้เหรียญละ20 บาทป้าปาให้ไปก่อนเลย เหรียญละ20 บาทป้าปาให้ไปก่อนเลยนะป้าปาจะรันเร็วแล้วนะฮะรันเร็วละ หลังจากนั้นเป็นเหรียญ10 บาทรู้จักกันเป็นอย่างดีท่านผู้ชมมา10 บาท2สีหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่9ปีพ.ศ. 2542สภาพค่อนข้างจะสวยงามกันเลยท่านผู้ชมฮะนะก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานที่ปกติธรรมดาเราขายกันนั่นแหละเนาะ วันนี้เหรียญละ50 บาทสวยงามนะท่านผู้ชมใช้ได้เลยสวยงามอยู่ในความมาตรฐานของเหรียญผ่านการใช้งานนะฮะนะโอเคไหม มีกันอยู่กี่เหรียญเนี่ยมีกันอยู่กี่เหรียญปี42ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ50 บาทป้าปายังเสียดายเลยป้าปาเคยขายออกต้อง60 บาทเนาะ พูดแล้วก็ใจหายไม่เป็นไรฮะขายกัน50 บาทไปก่อนถ้าสภาพสวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้นะป้าปาบอกไว้นะฮะคมกว่านี้สวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้50 บาทมีกี่เหรียญปี42ท่านผู้ชมฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เหรียญโอ้โหท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงกันในณปัจจุบันวันนี้เลยแหละใครอยากได้ท่านผู้ชมปอปาบอกแล้วใช้ได้เลยแหละผ่านการใช้งานนะเขาสวยอยู่ในระดับผ่านการใช้งานโอเคไหมฮะเอากันแบบชัดเจนเลยเนาะหลังจากนั้นจำได้ใช่ไหมเหรียญ50 บาทอ่ะหลังจากนั้นมามีปี41ฮะท่านผู้ชมฮะนะก็สวยอยู่ในระดับผ่านการใช้งานนั่นแหละอ่ะ140 บาทสวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้เคยมีนักสะสมเขาส่งเหรียญอยู่ในตลับเหรียญเกรดท่านผู้ชมฮะนะก็ด้อมๆมองๆถามกันก็รู้สึกจะเหรียญโอ้โหแพงท่านผู้ชมมาหลายหลายตังค์เลยตอนปาปาไม่มั่นใจก็คุยกับแอดมินมันเท่าไหร่นะ หลักเท่าไหร่นะหลักพันนะพันสองพันสามพันอะไรประมาณนี้แหละแต่ปาปายังไม่ทันได้เล่นใช่ไหมปาปาก็เลยไม่ได้รับเข้าไว้ปาปายังทุเสียวทางด้านราคาเอาวันนี้ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมมาเหรียญละ140 บาท โอเคเนาะมาหลังจากนั้นคุดมีขาแว่นปาปาขอเหรียญละ60 บาทหรือไงเอ่ยน่าจะประมาณนี้ไปคุยกับแอดมินนะปาปามีอยู่เหรียญเดียวนะไม่ยากไปคุยกับแอดมินเอายังไงก็อยู่ประมาณนี้แหละ50 60อะไรประมาณนี้แหละโอเคเนาะมาต่อมาครุฑท่านผู้ชมฮะครุฑธนาคารไทยแห่งแรกปอปาเพิ่งคลอดคลิปออกไปท่านผู้ชมฮะนะปอลาปอปาติดตามราคาของเหรียญเนี่ยบางทีวันสองวันสามวันที่ทำผ่านมาแล้ว นะแต่ว่า พอราคาท้องตลาดเหรียญเขาจะสับสนเนี่ยปอปาก็จะกลับมาทำคลิปให้เร็วขึ้นอีกเนาะไหมฮะอ่ะปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะเป็นเหรียญมีน้ำท่านผู้ชมบอกว่ามี ตรงเนี้ยเขาไม่ใช่เหรียญซีดนะดูดีๆนะฮะนะไม่ใช่เหรียญซีดทั้ง3เหรียญเลยถ้าใครดูดีเอาให้เปรียบเทียบเนี่ยเอาให้เปรียบเทียบกับเหรียญเนี่ยอ่ะนะท่านผู้ชมฮะตรงเนี้ยเขามีน้ำเขียวอยู่เลยนะปอปาเรียกจนนักสะสมงงไปหมดละนะที่จริงตรงนี้จะเป็นทองเหลืองใช่ไหมแต่เขานี่หมายความว่าเหรียญเขาเนี่ยผ่านการใช้งานมาก็จริงแต่ว่าไม่ได้ผ่านการใช้งานมากนะเขาไม่ได้โดนแดดโดนลมโดนน้ำสักเท่าใดอ่ะ โอเคไหมถ้าเป็นผิวไฟราคาสูงแน่ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ60 บาท60 บาทเอาไปเลย50 บาท10 บาท2สีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะครุฑธนาคารไทยแห่งแรกธนาคารไทยพาณิชย์มหาชนจำกัดนะ160 บาทเองสวยกว่านี้แจ่มกว่านี้สดใสกว่านี้สูงกว่านี้นะฮะโอเคเนาะปาปาขายเท่ากันเลยเนี่ยเพราะว่าสภาพผิวใกล้เคียงกันเลยดูให้ดีนะไม่อ้าวปาปาบอกตรงดูสังเกตดูเอาดูสีผิวนะฮะนะยังมีความเขียวอยู่นะเขียวอยู่อ่ะเขียวอยู่มาโอเคเหรียญละ160 บาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาดูเหรียญเสด็จในวัดพระนครนะ3เหรียญ3สภาพโอเคเนาะอ่ะอันนี้สภาพ เอาง่ายว่าอยู่ในโหมดเกรด C แล้วกันเกรด C เกรด B เกรด A ใน3เหรียญนี้นะเอาตรง3เหรียญนี้ไม่ไปเปรียบเทียบกับเหรียญใหม่นะฮะเอาเกรดเขาอยู่ตรงนี้3เหรียญอ่ะใน EP นี้ท่านผู้ชมมาเอาดูขอบนะฮะดูขอบเอาปาปาให้ไปต้นทุนเลยเพราะว่าปาปาก็ไม่ ประมาณนั้นแหละปาปาเพิ่งคลอดคลิปออกไปใช่ไหมก็ให้ดูสภาพผิวของเหรียญด้วยนะก็เนาะเหรียญนี้ปาปาให้ไปเลยเหรียญละ30 บาทขอบเขาซุดท่านผู้ชมฮะขอบมีตำหนิประมาณนั้นซุดก็หนักไปใช่ไหม <laughs> เหรียญละ30 บาทเสด็จนิวัฒน์พระนครท่านผู้ชมฮะวาระแรกของเหรียญ10ของเหรียญ1บาทที่ระลึก นะโอเคเนาะ30 บาทเหรียญนี้เขาสวยอยู่ท่านผู้ชมว่าก็มีขอบกันอย่างเงี้ยนะแต่ก็ประมาณนี้แหละเหรียญที่ระลึกชุดเนี่ยเขาจะอยู่ในระบบหมุนเวียนนะอยู่ในระบบหมุนเวียนก็จะมีขอบหนีกันบ้างตรงเนี้ยเห็นนิดนึงอ่ะเหรียญนี้ก็ประมาณสัก50 บาทอะนะ50 บาทโอเคเนาะต่อมาเหรียญนี้ขอ60 บาทแล้วกันเต็มพิกัดหน่อยที่จริงจะสูง60 บาทด้วยทำไม่เป็นไรขอ60 บาทฮะโอเคเนาะนี่คือเสด็จในพระนครฮะ3เหรียญ3สภาพฉะนั้นใครที่คิดว่าปอปาพูดเล่นหรือเปล่าที่บอกว่ารับซื้อเหรียญในชนิดราคาเดียวกันปอปารับซื้อราคาไม่เท่ากันดูท่านผู้ชมฮะนะไม่ท่านผู้ชมจะส่งผลให้เราไปได้ความคิดว่าอ๋อจริงๆนะเวลาเราจะไปจับเหรียญจะไปหาเหรียญมาขายช่องของปอปานั้นปอปาเขามีตัวอย่างให้ดูแล้วเหรียญชนิดราคาเดียวกันทำไมสภาพผิวเหรียญ นะผ่านการใช้งานมากน้อยไม่เท่ากันนะส่งผลให้ราคาซื้อเข้าและขายออกไม่เท่ากันท่านผู้ชมฮะนะก็ใครจะเชื่อปอปาไหมปอปาว่านานๆไปก็อย่างน้อยมีคนเชื่อปอปาสักคลิปวิดีโอละ1คนกดติดตามช่องของปอปาสักคลิปวิดีโอสัก1คนปอปาว่าเขาจะใช้ประสบการณ์ตรงนี้ไปเล่นเหรียญแบบมีกำไรโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะจบจากเสด็จแล้วนะเรามาดูเหรียญโบราณรัชกาลที่8ฮะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญชนิดราคา1สตางค์ลายกระหนกแข้งสิงห์ปี 2484 โอเคเนาะพอเหรียญนี้ผลิต1สตางค์ใช่ไหมพอมา5สตางค์10สตางค์20สตางค์เหรียญนี้จะเป็นเนื้อเงินใช่ไหมฮะ อ่ะแต่ว่าอันนี้เราแยกทองแดงออกมาเพราะเนื้อเงินค่อนข้างจะหายากโดยเฉพาะ20สตางค์หายากมากๆเลยก็ว่างั้นดีกว่าโอเคไหมฮะเป็นสภาพค่อนข้างสวยคมชัดทั้งด้านหน้าด้านหลังประปาหงายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังท่านผู้ชมฮะนะเนื้อทองแดงชนิดว่าทองแดงเดิมๆนะถึงจะผ่านการใช้งานมาก็จริงแต่ผ่านการใช้งานมาไม่มากถ้ามากจริงๆเราจะเห็นว่าลบเลือนเลยใช่ไหมอ่ะเนี่ยเราหงายทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ดูแบบนี้เลยใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะนะปอปาตีความหมายว่าผ่านการใช้งานนะแต่ปอปาขอใช้คำว่าผ่านการใช้งานน้อยดูจากลายลักษณ์ลวดลายและอักษรท่านผู้ชมฮะยังคมชัดอยู่หมดทุกเหรียญเลยอันนี้ลองลงมาอยู่ตรงนี้นะอ่ะ ให้ดูกันอ่ะท่านผู้ชมฮะ สนนราคาเลยดีกว่าปอปาอยากได้ตังค์ <laughs> ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ25 บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานปอปาไม่มั่นใจว่าจะโดนเหรียญละ100หรือ100กว่าหรือเปล่าแต่นี่ผ่านการใช้งานน้อยนะฮะแต่ว่าคมชัดจริงๆเลยนะจะบอกว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บยังได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวจะหาปอปาพูดมากอีกเนาะมันก็จริงๆก็อยู่ในโหมดเหรียญเก่าเก็บนั่นแหละแต่ปอปาเห็นว่าอ่ะ ปอปาขายแบบสภาพผ่านการใช้งานน้อยดีกว่าจะได้ราคาไม่สูงนักปอปายังไม่รู้ราคาจริงๆและเหรียญสตางค์รูปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากชุดเนื้อเงินเนี่ยเขายังเล่นหากันไม่ค่อยสูงต้องใหม่จริงๆอ่ะท่านผู้ชมนะเอาเหรียญละ25 บาทนะ25 บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยยังไงก็ต้องโดนเหรียญละ100หรือ100กว่าอยู่แล้วโอเคไหมฮะนี่คือเหรียญ1สตางค์เนื้อทองแดงลายกระหนกแข้งสิงห์ปี2484โอ้ท่านผู้ชมฮะ ลิ้นจะพันกันละโอเคหลังจากจบเหรียญสตางค์รูรัชกาลที่8ใช่ไหมฮะลายกระหนกแข้งสิงห์1สตางค์เราลันมาดูลายรัชกาลที่8เช่นเดียวกันเนี่ยใครอยากได้ฮะ3เหรียญเหรียญละ150เหรียญละ150 บาทคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะนะใครไปตรวจดูตามช่องทางเว็บไซต์ต่างๆตาม Google เนอะเหรียญนึงเนี่ยยังไงก็ไม่มีแน่นอน50 บาท60 บาทเพราะเป็นเหรียญตัวติดผลิต ยังไงอะเหรียญได้รับความนิยมแล้วก็หายากอะนะ หายากอะท่านผู้ชม ติดตำนานเลยแหละเหรียญเนี่ยแต่รอโอกาสว่าเมื่อไหร่ฮะเขาจะมีนักสะสมมารองรับแล้วก็คิดเห็นถึงความหายากโอเคเนาะเหรียญละ150 บาทเท่านั้นเองสภาพสวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้นะนี่คือปะปาย้ำด้านสภาพผิวเหรียญหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญครบชุดนะท่านผู้ชมฮะครบปีพศ ของเหรียญรัชกาลที่6ปี2462ใช่ไหม2462สภาพผ่านการใช้งานแต่ยังมีลวดลายที่สวยงามอยู่ท่านผู้ชมฮะปี2462ท่านผู้ชมนะก็ประกอบไปด้วยชนิดราคา1สตางค์ทองแดงแล้วก็มา5สตางค์สตางค์รูนะฮะแล้วก็มา10สตางค์ รู้สึกว่าจะมีกันอยู่2ชุดนะท่านผู้ชมนะตรงนี้จบ1ชุด4 1 2 3แล้วก็ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยว ท่านผู้ชมฮะตรงนี้1 2 3อ๋อเรามีกันอยู่2ชุด2ชุดท่านผู้ชมฮะเหรียญรัชกาลที่6นะครบชุดเลย1สตางค์5สตางค์10สตางค์ท่านผู้ชมฮะรัชกาลที่6เรามีกันอยู่2ชุดปี24รู้สึกจะเป็นปี2462ใช่ไหมมีกันอยู่2ชุดท่านผู้ชมฮะชุดละ100บาท ชุดละ100บาทเพราะสภาพคมชัดอยู่ท่านผู้ชมนะสภาพแย่กว่านี้ปาก็เคยขายราคาแย่กว่านี้บอกไว้ก่อนนะถ้าสภาพสวยกว่านี้หรือไม่ผ่านการใช้งานไปเลยเนี่ยราคาก็สูงกว่านี้ด้วยนะโอเคไหมชุดละ100บาทนะท่านผู้ชมหายากฮะจะครบชุดสำหรับไม่ใช่นักสะสมระดับ อยู่กับวงการจริงๆเนี่ยหายากนะโอเคไหมเรามีกันอยู่2ชุดหลังจากนั้นก็จะเป็นของรัชกาลที่8ปีอะไรนะเอ่ยท่านผู้ชมรัชกาลที่8ครบชุดเช่นเดียวกันปี2472อันนี้2462รัชกาลที่6พอมา2472เนี่ยเป็นของรัชกาลที่8ท่านผู้ชมฮะหากปอปาบรรยายผิดทางด้านปีพศปอปาก็คงขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะแต่ว่ายังไม่ผิดใช่ไหม ยังไม่ผิดใช่ไหมโอเคโอเคท่านผู้ชมฮะ ก็นี้ชุดปี2472รัชกาลที่8ท่านผู้ชมฮะครบชุดเลยก็มีเนื้อทองแดง1สตางค์เช่นเดียวกันหลังจากนั้น5สตางค์10สตางค์เป็นเนื้อนิกเกิลสภาพผ่านการใช้งานแต่ว่ายังคงมองเห็นลวดลายคมชัดอยู่ท่านผู้ชมฮะชุดละ100เท่ากันไปเลยชุดละ100เท่ากันไปเลยกับเหรียญร่องรัชกาลที่6นะใช้ราคาเท่ากันไปเลย บอกไว้ก่อนนะฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานราคาสูงกว่านี้อย่างแน่นอนโอเคเนาะผ่านการใช้งานลวดลายคมชัดนะมีกันอยู่3ชุดครบปีพศนะก็ชุดละ100บาทเท่านั้นเองเหมาะสำหรับนักสะสมท่านใดที่เก็บไว้เป็นคุณค่าทางจิตใจหรือใครคิดว่านำไปจำหน่ายขายต่อได้สำหรับพ่อค้าแม่ขายปะปายินดีต้อนรับฮะ มาดูชุดสุดท้ายมาดูแถวสุดท้ายกันเนาะ นี่คือเหรียญ ครบชุดของรัชกาลที่8ท่านผู้ชมฮะปี2480ยังไงดี ที่จริงนักสะสมบางคนบางท่านก็อาจจะยังศึกษาไม่หมดเนาะปี2480ท่านผู้ชมฮะก็มีชนิดราคา1มีครึ่งสตางค์เนื้อทองแดงนะปี2480นี่ครึ่งสตางค์นะฮะนะแล้วก็มา1สตางค์เนื้อทองแดง แล้วก็มา5สตางค์เนื้อนิกเกิลแล้วก็มา10สตางค์ฮะท่านผู้ชมฮะมีกันถึง4ชนิด ราคาอ่ะ ชุดนี้พิเศษหน่อยเรามีมีครึ่งสตางค์มาใส่ให้เป็นเหรียญสภาพจะบอกว่าก็คือผ่านการใช้งานแต่ว่าท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานอยู่ในโหมดที่ค่อนข้างคมชัดกันเลยนะคมชัดกันเลยประมาณนี้แหละอ่ะอันนี้มีน้ำเงาติดอยู่เลยเนี่ยนะอ่ะใครอยากได้ก็คือเป็นเหรียญที่สวยเลยล่ะผ่านการใช้งานบวกความคมเก่าเก็บแล้วท่านผู้ชมฮะโอ้จะพูดยังไงดีฮะจะพูดยังไงดีอ่ะไม่ต้องอะไรมากเลย ผ่านการใช้งานรูปแบบคมชัดแบบนี้ชุดละ150 บาทแพงกว่าชุดบนนะท่านผู้ชมเพราะเขามีราคาครึ่งสตางค์มาด้วยนึกออกไหมฮะอ่ะครึ่งสตางค์1สตางค์5สตางค์10สตางค์ครบชุดปีนี้เลย โอเคไหมโอ้โอกาสที่เราจะไปหาครบชุดเองก็ค่อนข้างยากท่านผู้ชมฮะนะค่อนข้างยาก ที่ปาปาไม่ค่อยประกาศรับซื้อบ่อยๆ ท่านผู้ชมฮะราคาเหรียญขายออกเขาไม่ค่อยแพงไงนะฉะนั้นปาปาก็เลยแบบจะไปประกาศยังไงเนี่ยอะไรประมาณนั้นก็อยู่คาใจเจ้าของฉะนั้นใครที่มีไปก็ส่งนะส่งติดต่อเจ้าของปาปาได้ปาปารับซื้อนะแต่บอกไว้ก่อนนะเห็นปาปาขายออกวันนี้ราคารับซื้อเข้าก็ไม่ได้แพงอะไรเนาะเพราะว่าไม่ใช่ชุดละพันใช่ไหมชุดหลักร้อยเองนะโอเคไหมฮะอ่ะชุดนี้150 บาทเรามีกันอยู่2ชุดนะชุดสตางค์ของรัชกาลที่8ปีพ.ศ. 2480ไม่ผิดหน้าเนาะ <laughs> โอเคใครอยากได้ฮะใครอยากได้มีกันอยู่2ชุด ชุดละ150 บาทเท่านั้นเองอ่ะเรามาดู4เหรียญสุดท้าย4เหรียญสุดท้ายท่านผู้ชมฮะปิดท้ายรายการ EP นี้เป็นเหรียญของรัชกาลที่5เนื้อ ทองแดงนี่คือเหรียญทองแดงขนาดเสี้ยวท่านผู้ชมฮะขนาดเสี้ยวก็เรามีกันมา4รศเลย4รัตนโกสินทร์เลยวันนี้ปาปาบอกไว้ก่อนเลยนะฮะถ้าปาปานำมาครบชุดได้เนี่ยราคาสูงนะแล้วน่าเก็บสะสม ความเป็นเหรียญโบราณด้วยท่านผู้ชมฮะยิ่งสภาพค่อนข้างจะ สวยอยู่เนี่ยปาปาบอกเลยนะว่าชุดหนึ่งเนี่ยหลายตังค์นะหลายตังค์เลยเพราะว่าปาปาเนี่ยมีนักสะสมมาถามเรื่อยเลยขอสภาพสวยๆสวยๆปาปาก็มีปัญญาหาได้แค่นี้เลยโอเคท่านผู้ชมว่าปาปาฝากขอบคุณนักสะสมที่เข้ามาถามมาจองมาจับกันไว้โอเคเนาะมาท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญทองแดงเสี้ยวรศ118ปาปาไล่ราคาไปด้วยเนาะ118ท่านผู้ชมฮะทุกปีพศนั้นปาปาทุกปีรศนั้นท่านผู้ชมว่าปาปายังตีความหมายว่าหายากเท่าเทียมกันอะไรประมาณนั้นที่หาง่ายก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมากนะที่หายากก็คือเหรียญที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วปาปาก็จะกล้าซื้อที่ค่อนข้างราคาสูงกว่าเหรียญ ผ่านการใช้งานมากเนาะเหรียญนี้ผ่านการใช้งานเราเห็นร่องรอยไหมท่านผู้ชมฮะนะก็คือขอบเขาเป็นแบบนี้แต่ว่าก็โอ้โหถ้าบวกความหายากบวกเหรียญโบราณด้วยท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญนี้นะสวยงามอยู่ท่านผู้ชมฮะติแค่ว่าตรงขอบแต่เราต้องบวกความหายากด้วยนะเวลาปารับเหรียญปาจะได้รับหลักร้อยให้นักสะสมได้บ้างดูท่านผู้ชมฮะนะถึงแม้ว่าขอบด้านหลังเขาจะซุดแต่ด้านหน้าก็ผ่านการใช้งานด้วยปกติธรรมดาแต่ดูฮะเครื่องลาดยังถือว่าคมชัดกันเลยอ่ะเหรียญนี้4ประมาณอ๋อเหรียญนี้400 บาทท่านผู้ชมฮะปาเคยขายแย่กว่านี้มาได้ซ้ำนะขายแย่สภาพแย่ก็ราคาก็จะแทบจะตึงเท่าเหรียญนี้เลยท่านผู้ชมดูนะเป็นเหรียญขนาดใหญ่นะเหรียญเสี้ยวเนี่ยรองจากเหรียญซีกเลยนะเหรียญนี้400 บาทนะต่อมาท่านผู้ชมมาเหรียญนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น ยังไงดีเหรียญนี้ประมาณสัก450นี่แหละนะเพราะขอบเขาสวยกว่าปอปาย้ำมากฮะเน้นมากเนาะตลอดเวลาเรื่องขอบของเหรียญใช่ไหมฮะหลังจากนั้นก็มาดูกลางเหรียญเหรียญนี้น่าจะ450ท่านผู้ชมฮะนะ เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมมาด้านหน้าก็ยังโอเคอยู่นะอ่ะปอปาขอ400แล้วกันขอบสวยแต่ด้านหน้าเขาระดับเนี้ยเอาปอปาขอ400 2เหรียญนี้นะขอเหรียญละ400แล้วกันนะมาดูด้านหน้าแล้วก็มาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งมาตัดสินใจเร็วเลยสำหรับปอปาโอเคเนาะแต่2เหรียญนี้ปอปาขอนะดูสีผิวก็ท่านผู้ชมฮะดูสีผิวผ่านการใช้งานด้วยกันฮะแต่ว่าเหรียญนี้อาจจะโดนแดดโดนน้ำโดนลมกันมาบ้างสำหรับตรง2เหรียญนี้ก็ยังแบบแบกภาระผิวเดิมๆได้อยู่เนาะแล้วก็สภาพผิวเหรียญก็โอเคอยู่แต่ว่าผิวเหรียญนี้จะสวยกว่าท่านทำมาดูด้านหน้ากันก่อนเนาะดูด้านหน้ากันก่อน เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะก็ยังไงดีไม่รู้แหละนะเหรียญนี้ปะปาขอ500ขอ500ดูแล้วขอ500รู้สึกจะเป็นรศ.รัตนโกสินทร์ที่รู้สึกจะเป็น109ใช่ไหมน่าจะใช่ฮะที่จริง109ต้องวางตรงนี้ก่อนใช่ไหมแต่ปะปาเรียงสภาพผิวเฉยๆเดี๋ยวปะปามีโอกาสนำครบชุดมาให้ดูกันแน่ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้500 บาท2เหรียญนี้เหรียญละ400 บาทปะปาบอกเลยนะฮะว่าใครเล่นเหรียญโบราณทองแดงชุดเนี่ยจะเห็นว่ามีแต่เหรียญผ่านการใช้งานยับเยินทั้งนั้นเลยโอกาสที่จะเจอสภาพขอบที่วิ่งกลมๆรอบเหรียญอย่างนี้ได้เนี่ยโอกาสก็ มีแต่ว่าน้อยท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้500เนาะพูดมากแล้ว เหรียญนี้500มาดูเหรียญนี้ปะปาขอ550แล้วกันนะขอ550เสียดายมาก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 ท่านผู้ชมฮะดูเครื่องลาดนะดูเครื่องราด ปอปาให้แค่วันนี้นะฮะหากปอปาได้เหรียญสภาพนี้มาจะเป็นเหรียญละ700แล้วนะฮะนะวันนี้ปอปาขอเท่าไหร่550 EP หน้าน่าจะโดน650ถึง700 800ก็ว่ากันไปถ้าสภาพแบบนี้ท่านผู้ชมดูนะฮะนะลวดลายคมชัดดูเครื่องลาดเปลี่ยนราคาดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะขายแบบเสียดายฮะนะขายแบบเสียดายแต่ว่าไหนๆก็เกิดมาเป็นช่องแบ่งปันเหรียญเท่าที่จะแบ่งได้อะแต่ท่านผู้ชมฮะ EP หน้าถ้าหากปาปาได้สวยๆอย่างนี้มาแบ่งปันปาปาขอ700นะ ขอ700นะดูเครื่องลาดท่านนะฮะเนี่ยอะนะปกติตรงบ่าไหล่ท่านเนี่ยใช้ภาษาบ้านๆจะโดนพื้นก่อนแล้วเราจะเห็นลบเลือนก่อนนะแสดงว่าเหรียญเหรียญนี้ก็ถือว่า ผ่านการใช้งานน้อยแบบไม่ธรรมดาโอเคนะฮะเหรียญนี้550ให้ไปก่อน ป.ปาย้ำบอกแล้วนะ550เพราะว่า ป.ปาเห็นตรงนี้เขามีแผลเป็นนิดนึงกลางเหรียญเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะตรงตัวเลข1ใช่ไหมฮะคำอักษรหนังสือว่า1เห็นไหมเนี่ยนะเหรียญนี้550โอเคจบละเหนื่อย <laughs> ป.ปาเหนื่อยโอเคเนาะ ย้ำอีกรอบนะเหรียญนี้ถ้าคมชัดแบบนั้นหน้าหมดไรร่องรอยระดับเดียวกันเนี่ยดูเครื่องราชดูท่านผู้ชมฮะดูเส้นผมดูอะไรประมาณนี้แล้วเขาค่อนข้างจะคมชัดโอกาสหน้าเจอสภาพแบบนี้จริงๆทั้งด้านหน้าด้านหลังท่านเจอแน่ได้เก็บเหรียญสวยกันแน่ไม่ใช่ ป.ปาซ้ำเติมนะฮะได้เก็บเหรียญสวยกันแน่ในราคา 700-800 บาทโอเคเนาะ ปืด 11 พฤศจิกาช่อง ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 271 เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายโอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ